ไอ้เมฆมันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องสายไปตรงไหนบอลตรงไหนว่ามันนี่อยู่
ใช่ บอลมันสายได้น้องแต่ถ้า
มันสาย
เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเรานะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่ในบรรยากาศการแข่งขันของฟุตบอลนะครับครั้งแรกหลังจากที่หยุดการเล่นฟุตบอลประมาณ 2-3 เดือนมานะครับครั้งนี้ก็เขาให้จัดการแข่งขันฟุตบอลได้นะครับเป็นฟุตบอลของเยาวชนนะครับแต่คลิปวันนี้เราจะทำให้เห็นบรรยากาศการดูแลน้องๆนักกีฬาของโค้ชนะครับว่าโค้ชเขามีการจัดการยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ
บอกเลยประตูตัวเดี๋ยวขี้หมา
ฟัง หลัง ไอ้แม็กกี้กับ
ป๊า
ไอ้แน็
ไอ้แน็กก่อน
กก่อน
ผมเล่นหน้าได้เด้อ
เข้าปาก
ไอ้อุ้ย
กลาง
ที่เดิม เพิ่มเติมคือ
กลาง
มีเข้ากลางบ้างบางจังหวะโอเคไหม
ผมได้ใช่ไหมโค้ชซ้าย
ไอ้เมฆ ไอ้แม็ก ไอ้แน็ก ไอ้ทีไอ้อุ้ยเหมือนเดิมโจทย์เดิมเปลี่ยนแค่
เอาไหนบอกมีเมฆด้วย
ไอ้กองปราบกับไอ้แม็กลงไปแค่นี้
สรุปว่าผมเล่นกลางหรือเล่นหน้าเล่น
โอเคไหม เล่นกลางก่อนแต่จังหวะหมุนน่ะสมมติบอลมันหมุนอุ้ยมาก็ได้
กลาง
ไอทีออกนี้หรือว่าไอเมฆเข้ามา
ไอ้เมฆมันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องสายไปตรงไหนบอลตรงไหนว่ามันนี่อยู่
ใช่ บอลมันสายได้น้องแต่
มันสาย
ถ้าบอลมันขึ้นจริงๆขึ้นฝั่งนี้ไอ้อุ้ยไปอย่างเงี้ย
เข้ากลางไปตัวนึง
เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เมฆค้ำ ไอ้ ด้านซ้ายใครวะ
เดี๋ยวผมบังบอลรอ
ไอ้อุ้ย เดี๋ยวถ้าไอทีไอ้อุ้ยเข้าหน้าอย่างงี้ไอ้เมฆก็เข้ามากลางใช่ไหมไอ้นัทก็เติม
ครับ
มันจะเป็นแบบนี้
1 3 1
ทำยังไงก็ได้มันเป็นแบบนี้เนี่ยเวลาลุกอ่ะ
ครับ
ด้านข้างมันจะวิ่งอย่างนี้เลย พาสได้วิ่งขึ้นวิ่งลงใช่ไหมเกมรับปุ๊บหมุนเลยไอ้แน็กรู้ทันทีไม่ต้องไปสนใจบอลวิ่งกลับมา
หมุนออกเหมือนเดิม
หมุนออกเหมือนเดิมมันจะเป็นกลาง
กัปตันแม็กนะครับเกมนี้มา
โอเคป่ะ
ไป
เอาดิ
ไปลุกทั้งหมดเลยไป
ไปไหน ลองมันบ้านเราอันนี้สนามไม่ใช่บ้าน
ตัว ไอ้เฮ้ยพูดก่อน
บ้านไม่
ฟังนะบางทีข้างหลังอ่ะ ดูด้วยตัวหลังไอเทียนต้องบอกว่าตัวหลังว่างซ้ายว่างขวากองหลังอย่ามือ เข้าโคนซ้อนโคนใช่ไหมข้างหน้า
ครับ
ไหนนะครับที่หลงหยิบกระเป๋าผิดไปหรือเปล่าครับกระเป๋าคอนเวิร์ส
ขึ้นไปจบได้จบใช่ไหมจบไม่ได้ก็แกะออกมากว้างๆส่งบอลให้แม่นอย่าเสียบอลง่าย
สีเทานะฮะวางอยู่ที่โซนสนาม
เข้าบอลดีเลยแค่นั้นแหละ
3B นะ
เอา
สองสาม
มี ที่หลงหยิบกระเป๋าผิดไปหรือเปล่าครับกระเป๋าคอนเวิร์สสีเทานะครับให้เอามาแจ้งโค้ชเอนะครับหรือใครพบเห็นนะ
อุ้ย เอา
สมาธิเด้อลูกพี่
ครับว่า วางไว้ผิดตำแหน่งอย่างไรนะครับให้เอามาให้โค้ชเอตรงที่นะครับที่คอยดูแลนะคอยดูแลกระเป๋าของเราไว้ด้วยนะครับอย่าปล่อยไว้นะครับเพราะว่าบางที
ช่วยกันเล่น ไม่ต้องลงวิ่งลงมาทำไม นี่บอลมันแกะรอแล้วนี่
อาจจะหายได้นะครับอาจจะหายได้นะครับ
นั่น เห็นบ่ถูกไหมเบอร์
ด้วยความเป็นห่วงนะครับจากทางสนามนะครับ
ถูกไหมเราก็ต้องไล่จ็อบยังไงก็ได้บอลเมื่อกี้แตะแล้วยิงเลย
ช่วย ดูแลด้วยกันนะครับเรื่องของ
ถ้าเกิดเป็นผมใช่ไหม
มีค่านะครับอุปกรณ์มีค่านะครับให้น้องๆนะครับเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ เองก็จับลูกไม่โดนเหมือนกันเลยเมื่อกี้
ก่อนลงสนามก็อย่าลืมนะครับฝากเอากระเป๋ากองรวมๆกันไว้นะครับให้มีเพื่อนๆนะครับคอยดูแลนะครับ
นอกเข้าในในออกนอก
อุปกรณ์ของเรากระเป๋าของเราไว้ด้วยนะครับ
แล้วเอากลับเข้ามาในอีกปึ้ง จบ
นี่ ส่งบอลให้เขา
แม็กกี้แม็กกี้แน็ก ข้างบนน่ะเขาได้นะบีบเขาเลยบีบเขาเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวได้แป๊บเดียวเดี๋ยวได้บีบเขาเลย ได้แล้วเดี๋ยวได้แล้ว
จำได้ไหม
อ่านจังหวะดีๆน้อง
บ้านโคติ
อุ้ยอุ้ยเขาไม่ไล่เขาอยู่กับแดน
บอลเราบอลเราบอลเราเอ้ยบอลเรา
จี้ยิงเลย
ขึ้นไป
เขาอยู่แค่นี้เห็นไหมหมุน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  ค่อยไปค่อยไปแม็กกี้ค่อยไปแม็กกี้ อุ้ยมันลงมาไหมอุ้ย
ในโซนเขาเลย
อุ้ยขึ้นไปเลย
เขาอยู่ในโซนเขาเลย
ไอ้จี้มา
ดู ดู
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะหยิบผิดไปนะหรือ
เฮ้ย เฮ้ยใช้การส่งดิออกบอลเร็วๆออกบอลเร็วๆออกกำแพงเขาดิไอ้ที่กำแพงถึงไหมนั่น
เพื่อนๆอาจจะหยิบแล้วก็เก็บ
แม็กกี้
เซต
ไม่ใช่ ไอ้นี่แบบนี้ต้องบอกจังหวะเดียวเลยถ้าจับก่อนไม่ได้
U18 นะตอนนี้เดินทางมาถึง
ไอ้จี้ได้
โอ้
กว้างได้กว้างได้กว้างได้
ยิงชนคาน ระวังกันด้วยระวังกันด้วยขอโทษเพื่อนด้วยนะ
ไปเลยไอ้เมฆไอ้เมฆ ไม่ออก เมฆ
ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ
นี่เป็นไง
ระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับ
แต่แล้วยิง
U18 นะโค้ชเรจัด U18 รายการแรกด้วยนะ
แต่แล้วยิง ยัดไปเลย คัปเปอร์มา
เบอร์17ลูกพี่ผม
เมฆเมฆ เมฆมาพักหน่อย
เบอร์17ลูกพี่ผม
คัปเปอร์
เป็นฟุตบอล7คนนะฟุตบอล7คนรายการแรกของสนามราชันแล้วกันนะตัวนี้
หมุนเยอะ เซตบอลง่ายๆเอ้ยง่ายๆอย่าเสียบอลง่าย
ยิงไม่ได้
ไอ้ที่บีบเข้ามาดิที
ก็ได้ feel ได้บรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับฟุตบอลหญ้าจริงนะสนามเราถูกใช้งานอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เปิดสนามมานะครับหญ้าของเราเกือบโดนใช้ทุกวันนะครับ
หมุนไปหน้าหน่อยหมุนไปหน้าหน่อย แกมาใหม่แกมาใหม่เฮ้ย
ก็หญ้าก็ ไม่เต็มนะตอนนี้สนาม
เจ็บ
F ของเรานะครับ
เฮ้ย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 
โต๊ะนะครับข้อเดียวของความร่วมมือนะครับ
มีบอลฮุกนะ
ไม่ต้องมาหับจำ
ช่วยเก็บนะเก็บรวมแล้วก็ใส่ถุงขยะนะดีกว่าวาง
บอลนะไม่ต้องลงมารับต่ำเลย พวกนี้มันพาขึ้นไปได้อยู่
ทานแล้ววางเศษขยะไว้บนโต๊ะนะครับซึ่ง
เคยยิงได้นะบอลฮุกนะ
ลูกค้าท่านอื่นก็เข้ามาใช้บริการ
เคยพี่แต่มันยาก
พูด
ค่อนข้างยากนะครับ
เดี๋ยวนี้เจ็บตีน
ไป
นะขอความร่วมมือด้วยนะครับตรงโต๊ะตรงมานั่งนะครับ
ตามเชือกหน่อย
ลูกค้าท่านอื่นก็จะได้เข้ามาใช้พื้นที่ได้อย่างดีนะครับ
ไม่ได้ก็เนี่ยเขียนมาเลยเขียนมาเลย
ฝากสตาฟด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเห็น
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันลงมาเอาเอง
เรื่องของความสะอาดนะครับที่
ไม่เมื่อกี้ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่ามันตันใช่ไหม
ไม่ดีนะครับก็ช่วยเก็บนะทำความสะอาดให้กับ
มันตันปุ๊บเองพาบอลขึ้นไปข้างบนเลย
ทางสนามด้วยนะครับเดินดูโต๊ะแล้วก็ช่วยเคลียร์ขยะนะครับ ลูกค้าจะได้เข้าใช้บริการได้อย่างดีนะครับ
เน็กขึ้นมาเน็ก
ตู้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรแน็กทำไม เอ้ยไก่เมฆเดี๋ยวให้แม็กอยู่กลาง โอเค พัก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 ใจเย็นใจเย็น
ก็เห็นอะไรตรงนั้นอยู่
เปิ้ลอย่าหันหลังดิ จะให้ เดี๋ยวมากแม็กเครื่องแค่นั้นแหละแม็ก พลิกมาแกะโอเคเยี่ยมพอแค่นั้นแหละอยู่นั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนเด้อไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเซตบอลเซตบอล นู่นนู่นนู่นยัดไปเลยไม่ได้กลับมาปั๊บ ใจเย็นใจเย็นน้อง ไม่ได้ไม่ต้องยัด มีจังหวะค่อยยัด ไหวปังเยี่ยมมากมาแล้วขวามาแล้วเยี่ยมมากเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องวันให้แม่นเด้อพอ ไม่แม่นก็ถือก็ตัดได้
อู้เตะขาเลย
เป่าเป่าเป่าขอจังหวะหน่อยลูกบอลอยู่นู่นใช่ไหมอย่ายืนนั่นหนึ่งทาง เพื่อนเลย
เล่นโอน
เพื่อนเล่น
ใช่ไหม เป็นไรลูกนะ
เปิดได้ไหมโอเค
ลูกเขายิงอ่ะ
เดินเดินดิ
แต่มืออย่างเงี้ยเลย โอกาสเลยนะติดมือแน่นอนลูกนั้นอ่ะ
มาแม็ก
ทำไมเราเจอเสื้อสีเหลืองโค้ช
ไม่ได้แกใหม่แม็กแค่นี้แหละพลิกได้พลิกไม่ได้แกใหม่
สีชมพูเนี่ยเสื้อสีชมพูน่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละอยากเจออยู่ หลังไปแล้ว
แม็ก
โอ้เล่นง่ายๆง่ายๆโต้ง่ายๆ
แม็กแม็ก แม็ก
ไม่ก็เท้าจิ้มเอาก็ได้ถ้ามันเดี๋ยวเคลียร์อะไรเนี่ยเสียวเสียว
บางทีแม็กบางทีจังหวะเดียวไปเลย
สวย
นี่บอกพี่สตัด
อันนี้ขาดเอาวันนั่นวันนี้
ใช่ไหมเรา
ดูแล้ว นี่ฝามอย่างนี้เอง ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ยิงสองลูกยิงไม่เข้าอุ้ยยิงลูกเดียวเข้าเลย